ถามจริงๆถ้าจบริทเสี่ยวไหม เสี่ยวหรือเปล่า เสี่ยว ถึงเสี่ยวริทก็จะทำเพราะทำแล้วแฟนริทมีความสุข <laughs> อ่ะนะฮะวันนี้นะครับได้ข่าวว่าแบบว่า หนุ่มสาวอีสานเยอะนะฮะใช่ไหมฮะ กำเนิดที่ภาคไหนฮะ นะครับถึงแม้ว่าหน้าตาคุณจะดูเหมือนคนกรุงเทพนะครับ แต่นี่ก็ศึกษามาแล้วว่าพวกคุณมาจากภาคอีสานถูกไหมฮะนะฮะวันนี้เรามาแบบเปลี่ยนแนวเป็นแบบลูกทุ่งอะไรกันอย่างนี้ดีไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ เอาหมอลำเลยเหรอ เพลงแรกเนี่ยเพลงต่อไปเนี่ยเขาเป็นแนวแบบลูกทุ่งทางกรุงเทพนะครับเพลงเพลงอีกเพลงหนึ่งเนี่ยไปอีสานหนักๆเลยนะครับโจ๊ะเลยนะฮะ เอาเป็นเพลงนี้ก่อนละกันนะฮะกับเพลงนี้ฮะคนบ้านเดียวกันครับ โอ้ยนอนอคนบ้านเก่า ขอเสียงคนอีสานหน่อยเลย คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคนปลอบใจ มีคนว่าสบายดีก็ให้กันเสมอเธอคนบ้านเรา เข้ามาเป็นคนตัดแท็กซี่ จากรอย เฮ็ดนาได้เอาไปใส่เป็น ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่ร้านลาบหลายทีเป็นจังใดพี่โศกหมานบ่นอ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายที่บอกให้กันเสมอเด้อคนบ้านเรา โอ้ยนอนอคนบ้านเขา ให้โซ่ให้มานให้มั่งให้มี อยู่ดีมีแหงอยู่แดงมี เด้อครับพี่น้อง ตั้งแต่ เขามาเป็นสาวโรงงาน เป็นกำลังใจให้หน่อยเร็ว ยังบอก นักเรียนมปลายจากภาคอีสานกลายเป็นแรงงานถูกลดราคาน้องมาที่ลาเข้าได้เบาจาจังได้อดสาเอาก่อนเด้อนา ข้างหลังข้างหลังลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันได้เด้อ ขอเสียงคนอีสานสวดๆได้แล้ว คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเรา โอ้ยน้อง คนบ้านเรา ให้โชคให้มานให้มั่งให้มี อยู่ดีมีแหงอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง คนบ้านเรา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเรา คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเดียวกันนะบ้า ขอบคุณครับ จัง